Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการ Mellow Art and Culture นะครับ กับผมตั๊กวสุวริยางกูล เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะนะครับ พบกันได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยนะครับ ที่ Mellow 975 Mellow Art and Culture จะคอยนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับแวดวงศิลปะ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ฟังกันครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เนี่ยได้ดูหนังซีรีส์กันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยซีรีส์ที่กำลังฮอตฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นซีรีส์ของคนไทยนะครับ เรื่องฉลาดเกมโกง แต่สารภาพนะครับว่าผมเองก็ยังไม่ได้ดู เรื่องเรื่องนี้ในเวอร์ชันซีรีส์เหมือนกัน แต่เคยดูฉลาดเกมโกงในเวอร์ชันหนังภาพยนตร์ ซึ่งก็สนุกสนานแล้วก็เล่าเรื่องได้ตื่นเต้น มีฉากฉากหนึ่งที่น่าจะจำติดตาใครหลาย ๆ คนเลยก็คือฉากที่นางเอกเนี่ยเขาเอายางลบที่มีคำตอบของข้อสอบเนี่ยใส่ลงในรองเท้า แล้วก็เขี่ยไปให้เพื่อน แล้วบังเอิญมันกระเด็นไปอยู่กลางชั้นเรียนต่อหน้าครูของเธอ ก็เรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา การสอบเนี่ยมาเล่าได้อย่างสนุกสนานขนาดนี้นะครับ ก็เรียกว่าต้องขอชื่นชมไว้ตรงนี้เลย แต่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบเนี่ยก็ทำให้กลับมาย้อนคิดนะครับว่านอกจากเรื่องของความสนุกที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ก็ยังตีแผ่วงการการศึกษา หรือทำให้เราเห็นภาพสะท้อนภาพใหญ่ของการศึกษาเมืองไทยเอาไว้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าทุกตัวละครในเรื่องเนี่ยก็พยายามที่จะประสบความสำเร็จในการสอบใช่ไหมครับ อยากจะสอบผ่าน โดยใช้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการโกงหรือว่าการทุจริตต่างๆ นั่นก็ทำให้นึกถึงว่า โรงเรียนหรือพื้นที่ที่ให้การศึกษากับผู้คนในสังคมเราเนี่ยมีอยู่เพื่อให้เราเป็นพื้นที่สำหรับการสอบเพื่อผ่านไปสู่ระดับต่อไปเท่านั้นหรือเปล่า ถ้ามองตามความเป็นจริงนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่หนังนำเสนอมา แต่ก็เรียกว่าเป็นมุมหนึ่งที่เขาตีแผ่แล้วก็สะท้อนเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมให้เราได้เห็นกัน แต่ในความทรงจำของผมเกี่ยวกับการเรียนในระดับมัธยมนะครับ โดยเฉพาะในวิชาศิลปะที่จะต้องใช้เรื่องของความรู้สึกหรือว่าจิตใจเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องที่มากขึ้นเนี่ย โดยมากสิ่งที่เราได้เรียนก็จะเป็นเรื่องของทักษะ หรือฝีมือหรือวิธีการในการที่จะนำไปใช้ในการเทสในการทำให้เราผ่านข้อสอบหรือข้อเขียนเพื่อให้ผ่านไปในระดับต่อไปให้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าเราเรียนเพียงแค่นี้เนี่ยผมคิดว่าในความเป็นจริงแล้วในสังคม หรือว่าเมื่อเราออกมาใช้ชีวิตในสังคมในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ทักษะที่มากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่น การทำงานแบบทีม การทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จ พอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้คิดนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนในโรงเรียน หรือในระบบการศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราได้รับการสั่งสอนมาเนี่ยมันเพียงพอไหมสำหรับการที่จะออกไปใช้ชีวิตจริงในสังคม หรือแม้แต่การศึกษาของเราเนี่ยมองผู้เรียนเป็นยังไง รวมถึงต่างประเทศเนี่ยเขาใช้วิธีการไหนในการเรียนการสอนกัน วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับ แต่ว่าไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้เนี่ยคนเดียวก็จะมีคุณหลุยจาก By Experience ที่มีประสบการณ์ตรงในแวดวงการศึกษาของไทยเนี่ยมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังด้วย และวันนี้เนี่ยเราก็มีผู้ร่วมรายการเราก็คือคุณหลุยส์จาก By Experience ครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กแตนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดคุยกันถึงเรื่องของการศึกษาในบ้านเรา นอกจากบทบาทที่ว่าเป็น starter เป็น co-founder ของบริษัท By Experience แล้วเนี่ย อีกบทบาทหนึ่งที่คุณหลุยเป็นก็คือเป็นคุณครูที่สอนวิชาการละคร ในโรงเรียนที่มีเรียกว่าเป็นระบบที่เรียกว่า Waldorf ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าน่าสนใจมากก็คือใช้หลักสูตรของจากต่างประเทศในการเรียนการสอนในโรงเรียนทางเลือก
โอเคครับถูกต้องครับคุณตั๊กแตนครับทีนี้ครับวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกับผู้ฟังของเราอะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการศึกษาศิลปะในประเทศไทยใช่ไหมครับต้องย้อนกลับไปก่อนครับคุณตั๊กว่านึกถึงตอนประถมเนาะที่เราเรียนศิลปะกันนะครับผมนึกออกเลยว่าเราจะเรียนเหมือนกับวาดภาพเหมือนใช่ไหมครับวาดต้นไม้ให้เหมือนทำวาดเส้นโค้งเส้นตรงแรงเงาอะไรพวกนี้ครับทีนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพูดกันเรื่องของความละเมียดในชีวิตสุนทรียะความสวยงามเนี่ยเราจะเรียนศิลปะกันในแบบนั้นแต่ว่าคำถามที่ใหญ่ไปกว่านั้นคือแต่วันนี้ครับมันเพียงพอหรือเปล่าอันนี้คือคำถามของผมทีนี้ครับในระบบการศึกษาศิลปะต่างประเทศนะครับมันก็มีอีกชุดความคิดหนึ่งนอกเหนือจากการที่เขาให้เด็กครับเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความงามไปแล้วมันมีการเอาศิลปะครับไปทำให้ผู้เรียนนะครับเกิดการเติบโตในอีกรูปแบบหนึ่งคุณตั๊กยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ
นอกจากว่าเรียนเรื่องของทักษะที่จะต้องเอาไปใช้ในการสร้างงานศิลปะในการศึกษาวิชาต่างๆแล้วนะครับ เรียกว่าเรียนสิ่งอื่นๆด้วยที่มันลงลึกมากกว่าเรื่องของทักษะ
ใช่ครับ เช่นอะไรคุณตั๊กครับสมมติดูนะครับถ้าคุณเป็นเด็กคนคนหนึ่งในโรงเรียนผมนะสมมุติเราเห็นเด็กคนเนี้ยเป็นเด็กที่แบบเขาอาจจะเกิดเรื่องอะไรมาบางอย่างเลยเห็นว่าเด็กน้อยมากเลยวันนี้แบบโอ้ดูเศร้าๆพอเราไปถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นจ้าหนูเขาก็ไม่ตอบนะเด็กไม่ตอบและเหมือนเขาอยากจะร้องไห้แล้วพอเราถามว่าอยากจะร้องไห้ก็ร้องมาได้เลยนะครูไม่ว่าเขาก็ไม่ร้องอีกเขาบอกว่าเขาร้องไม่ได้เป็นเด็กผู้ชายห้ามร้องไห้ เราก็บอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณตั๊กแตนทีเนี้ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรากำลังจะบอกว่าวันนี้ครับเด็กต้องการพื้นที่ที่ทำให้เขาครับได้ถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขารู้สึกแต่วันนี้คุณตั๊กต้องกลับไปมองว่าวิชาไหนที่ทำงานตรงนั้นอยู่หรือพื้นที่ไหนในโรงเรียนทำงานสิ่งนี้อยู่ทีนี้ครับพอมันไม่มีพื้นที่แบบนั้นอย่างตรงไปตรงมา ศิลปะก็เลยเข้ามาทำงานกับพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นไอ้นี่ครับคือคอนเซปต์ของมัน
ก็เรียกว่าเหมือนกับว่า งานศิลปะหรือการเรียนการสอนศิลปะที่เป็นหลักสูตรของต่างประเทศเนี่ยนอกจากแค่ว่ามองเรื่องของว่าการใช้ทักษะอะไรแล้ว ยังมองไปที่ตัวผู้เรียนด้วยในการที่เขาจะทำยังไงให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ใช่ครับเพราะว่าเราจะรู้นะครับว่าเมื่อเด็กคนหนึ่งมีปัญหาในชั้นเรียนเนี่ยครับบางทีเราไปถามเด็กตรงๆว่าเฮ้ยโอเคไหมเขาไม่ตอบนะเด็กๆบางคนนะครับแต่ เราเลยใช้ศิลปะเนี่ยครับมาให้เขาถ่ายทอดแทนเช่นลองวาดรูปมันออกมาสิลองระบายมันออกมาสิเนี่ยครับนี่เป็นเครื่องมือ แบบหนึ่งเป็นชุดความคิดหนึ่งในการสอนศิลปะในต่างประเทศนะครับทีนี้ครับคราวนี้กลับมาก่อนว่าเฮ้ยแต่ว่าอยู่ดีๆครับคุณตั๊กมันจะเกิดขึ้นเหล่านี้ไม่ได้เลยเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นไม่ได้เลยเราต้องกลับมามองก่อนว่าเอ๊ะแล้วโรงเรียนเหล่านี้ครับเขามีหลักคิดอะไรถึงต้องมีเรื่องพวกนี้ในโรงเรียนมากขึ้นทีนี้ครับในโรงเรียนของผมนะคุณแตนเขาบอกว่าเขามีอยู่3อย่างครับ
อืม ครับ
ที่เป็นที่มาของหลักสูตรทุกๆอย่างในโรงเรียนเลยคือเราบอกว่าอย่างที่1ครับโรงเรียนเนี่ยครับให้ความสำคัญกับการออกแบบเนื้อหาการสอนคุณตั๊กให้เหมาะกับธรรมชาติผู้เรียนเช่นอะไรถ้าคุณรู้ว่าเด็กปฐมวัยอะครับสิ่งที่เขาทำได้ดีสุดคือการเรียนรู้ผ่านร่างกายนี่คือธรรมชาติที่เขาเกิดมาเขาต้องวิ่งต้องเล่นต้องเรียนรู้ผ่านร่างกายของเขาแต่เราจะบอกว่าในการศึกษาไทยครับบางทีเราให้เด็กนั่งอยู่เฉยๆมันก็ดีเหมือนกันคุณตั๊กแต่ว่าเราเรียกว่าเราไม่สามารถใช้ศักยภาพของเด็กคนคนหนึ่งให้เขาเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดในธรรมชาติที่เขาเป็นไอ้นี่ครับคืออย่างที่หนึ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญ
อืม
อย่างที่สองคุณตั๊กเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยก็กลับมาดูว่าแล้วเด็กคนคนหนึ่งครับจะเรียนรู้
ครับ
สิ่งต่างๆในโลกใบนี้ผ่านช่องทางอะไรบ้างแล้วก็บอกว่ามันมี3อย่างที่เรียกว่า head heart hand ก็คือ head คืออะไร head ก็คือเรื่องของเรียนผ่านความคิด
อืมสมอง
เหตุและผล
อืม
heart ก็คือเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก
อืมหัวใจ
เปิดข้างเนี่ยเราสอนเด็กผ่านอารมณ์ความรู้สึกได้อันที่3คือ hand hand ไม่ได้หมายถึงมือแต่ hand มันหมายถึงร่างกายของเขา
ทั้งหมดเลย body เขา
ใช่ใช่ทีนี้ครับอันนี้คืออย่างที่2ก็คือว่าเราจะดูว่าเราต้องออกแบบวิชาคุณตั๊กให้เด็กได้คิดให้เด็กได้รู้สึกแล้วก็ให้เด็กได้ใช้ร่างกายเขาบ้าง
อืมเรียกว่าให้หมดกับ สิ่งที่เขามี
อันนี้คืออย่างที่2นะครับและอย่างที่3นะครับเราเรียกว่า will will ภาษาไทยคือคำว่าเจตจำนงหมายถึงแค่ passion น่ะคุณตั๊กคืออย่างนี้ครับ
ความอยากความต้องการ
ใช่คืออย่างนี้ครับเราต้องทำให้เด็กครับรู้สึกว่าอยากที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ไปบังคับให้เขาเรียน ให้เขามี will will คือมีความอยากที่จะเรียนรู้ ค้นหาความรู้ด้วยตัวเองในโรงเรียนนี้ให้ได้ไอ้นี่คือ3อย่างนี้ทีนี้คุณตาครับพอโรงเรียนนะครับมี3หลักคิดนี้คำถามคือแล้ววิชาที่มีอยู่แต่เดิมมันเพียงพอหรือเปล่าถ้าเกิดเราสอนศิลปะแบบเดิมให้เด็กเห็นแค่ความงามเอ๊ะมันเพียงพอหรือเปล่าที่ทำให้เด็กอยากที่จะเรียนรู้
อืม ครับ ครับ
ถ้าเด็กไม่อยากจะเรียนรู้ความงามอ่ะคุณตั๊กเด็กก็ไม่อยากเรียนวิชานี้เลยนะ
อืมเพราะความต้องการเขาไม่ใช่
ใช่ใช่ทั้งนั้นเนี่ยครับเราก็เลยต้องเพิ่มวิชาบางอย่างเข้ามาศิลปะเลยทำหน้าที่มากขึ้นมากกว่าความงามคุณตั๊กนี่คือที่มาของที่เราจะคุยกันในวันนี้
อืมก็เรียกว่าดูๆแล้วเหมือนกับว่าหลักสูตรเนี้ยออกแบบตามความต้องการของผู้เรียนดูที่ว่าผู้เรียนเป็นหลักใช่ไหมเขามีสิ่งไหนเขามีร่างกายเขามีสมองเขามีหัวใจเพราะฉะนั้นก็ต้องออกแบบให้เขาได้ใช้สิ่งที่เขามีให้เต็มศักยภาพของเขาอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับคุณหลุย
ใช่ครับ
เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับว่าแล้วจากตรงนี้เองเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่าแล้วรูปธรรมของการเรียนการสอนเนี่ยมันคืออะไรหรือว่ามันเข้าไปแก้ปัญหาตรงไหนหรือว่ามันเกิดผลยังไง แล้วในชั้นเรียนที่เรียนศิลปะกันเนี่ยเขาทำยังไงที่จะลงลึกไปถึงความรู้สึกของผู้เรียนได้ครับคุณหลุย
โอเค คุณตั๊กครับ อย่างผมนะครับสอนวิชาการละครคุณตั๊ก ผมอยากให้ผู้ฟังทุกคนชาว Mellow คุณตั๊กนะลองคิดดูก่อนว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กคนคนหนึ่งคุณตั๊กที่เด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่แบบว่าถูกครูดุอ่ะแบบโอ๊ยเสียใจในห้องเรียนนะครับ
อา ทำอะไรผิดอืม
ใช่ฉันทำอะไรผิดไม่กล้าที่จะบอกว่าฉันรู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือแม้แต่ที่ผมบอกอยากจะร้องไห้ก็ร้องไม่ได้ไม่กล้าร้องเพราะว่าเป็นผู้ชายอีกแล้วใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวดูอ่อนแออืม
ใช่ครับทีนี้ครับ คำถามคือแล้วศิลปะแก้ยังไงใช่ไหมครับคุณตั๊กอย่างนี้ครับเราต้องกลับไปย้อนก่อนว่า เอ๊ะแล้วทำไมเด็กคนคนหนึ่งถึงไม่กล้าที่จะบอกว่าเขารู้สึกอะไรคุณตั๊กน่าสนใจไหมเรื่องนี้
น่าสนใจนะครับเพราะว่าในเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาแต่เราไม่สามารถพูดออกมาได้เนี่ยสุดท้ายปัญหานั้นก็ไม่ถูกแก้แล้ววันหนึ่งมันก็กลับระเบิดออกมาปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ดี
ถูกต้องครับทีนี้ครับผมจะย้อนกลับไปหน่อยว่าวันนี้มีคำหนึ่งที่พูดไปแล้วแต่จะมาขยายความนิดหนึ่งเราเรียกว่า 3H Head Heart Hand
ครับ
จำดีๆวันนี้เราจะพูดกันหนักมากทีนี้ครับให้บอกกันว่ามนุษย์เราคนหนึ่งนะคุณตั๊กเด็กคนคนหนึ่งครับ
ครับ
ทุกคนประกอบด้วย Head ความคิด Heart ความรู้สึกแล้วก็
ครับ
Hand คือร่างกายใช่ไหมครับแต่ทีนี้ครับผมจะบอกว่าเมื่อเราเกิดมาคุณตั๊กมองกลับไปเลยเด็กคนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยเราจะเกิดมาพร้อมกับผมเรียกมันว่าสอดประสาน
อืม
สอดประสานคืออะไรครับคือเช่นคุณตั๊กถ้าคุณตั๊กเป็นเด็กสมมติอนุบาลเป็นชั้นเรียนอนุบาลหนึ่งคุณตั๊กเมื่อคุณตั๊กเจ็บเล่นแล้วล้มคุณตั๊กจะทำอะไร
ก็เจ็บก็ต้องจำครับ
ยังไม่ใช่คุณตั๊กเดี๋ยวเจ็บถ้าจำมันโตไปแล้วมันอาจจะโตไปหน่อยเจ็บก็จะ
<chuckles> อาตอนเด็กๆเลย
ร้องไห้
ร้องไห้อา
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นเด็กก็จะร้องไห้ใช่ไหมครับคุณตั๊กที่เนี้ยครับเราจะเรียกว่าสิ่งนี้มันสอดประสานกันคือเมื่อคุณรู้สึกเจ็บคุณก็ร้องมันออกมาใช่ไหมครับทีนี้เราจะเรียกว่าอันนี้มันคือ
ครับ
concept ของเด็กก็คือว่าทุกอย่างมันสอดประสานกันหมดเลยแต่ทีนี้คุณตั๊กสิ่งน่าสนใจมันเกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มโตขึ้นมาเช่นประถม
อืมครับ
คุณตั๊กนึกถึงประถมแล้วคราวนี้ครับเราเริ่มมีกติกาของศาสนาใช่ไหมครับเราเริ่มมีสังคมเราเริ่มม
อา เพื่อนมีเพื่อนๆ
ีเงื่อนไขในชีวิตเช่นอะไรคราวนี้ครับถ้าคุณเจ็บ
อืม ครับ
อาจจะแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้ เพราะว่ามารยาทเดี๋ยวเสียมารยาท
เออ ต้องเก็บไว้ก่อน
หรือว่าเฮ้ยคุณรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างแต่เฮ้ยไม่ได้นะต้องอดทนเห็นไหมครับ
อืมเดี๋ยวดูก้าวร้าวเออ
ใช่ใช่เห็นไหมครับ เราจะเริ่มนะครับให้เงื่อนไขของชีวิตว่าบางอย่างครับมันแสดงออกมาเลยไม่ได้เพราะและมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณตั๊กมันคือการเรียนรู้แบบนึงเขาเรียกว่าเราเติบโตมาเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าอ๋อไอ้ head heart hand เนี่ยมันแยกออกจากกันได้เมื่อคุณโกรธไม่จำเป็นต้องไปต่อยเพื่อน
อืมครับ
ใช่ไหมครับไอ้นี่คือสิ่งที่โอเคมันเกิดขึ้นมาแต่คุณตั๊กปัญหามันเกิดขึ้นคุณตั๊กที่ว่าเมื่อเด็กคนคนหนึ่งอ่ะเติบโตมากับการที่อ๋อเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเมื่อเขารู้สึกอะไรก็จะต้องเก็บมันไว้บ้างนะออกพูดไม่ได้นะทีนี้คุณตั๊กประเด็นคือไม่มีใครบอกเด็กต่อว่าแต่จริงๆแล้วอะครับคุณสามารถที่จะร้องไห้ได้ อีกครั้งคุณเสียใจได้คุณตั๊กทีเนี้ยครับ
อืมครับ
ทีเนี้ยพอไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นปุ๊บศิลปะก็เลยเข้ามาทำงานตรงนี้เพื่อจะบอกกับเด็กได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณมีทางเลือก ทางเลือกคืออะไรคุณตั๊กเมื่อคุณสมมุติโอเคคุณเจ็บปวดเป็นเด็กที่แบบว่าโอ๊ยแม่งเสียใจกับอะไรบางอย่างถูกเพื่อนกลั่นแกล้งคุณมี choice สอง choice คืออะไร
ร้องไห้
กับ
กับเก็บมันไว้
เห็นไหมครับเห็นไหมครับมนุษย์ต้องรู้ว่าร้องไห้เมื่อไหร่กับบางอย่างต้องเก็บมันไว้ได้แต่เด็กในไทยบางคนนะครับไม่รู้แล้วเพราะว่าอะไรเติบโตกับการที่ว่าอ๋อเจ็บ
ครับ ทุกอย่างต้องเก็บหมด
จนเก็บหมดทีนี้ครับมันแค่
อืม
key สำคัญคุณตาคือไม่มีใครไปบอกเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ร้องไห้ได้แต่ว่าคราวนี้เขาเลือกได้แล้วนะว่าจะร้องหรือไม่ร้องดูตามความเหมาะสมทีนี้พอไม่มีใครบอกเขาในโรงเรียนคุณตั๊กอะไรล่ะศิลปะก็เลยเข้ามาบอกแทนเลย
อา ครับ ครับเรียกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ใช่สร้างพื้นที่ปลอดภัยใหม่เช่นวิชาการละครเราก็จะบอกเด็กว่าโอเควันนี้เอง เด็กทุกคนในห้องเรียนใครมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องขุ่นมัวอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของโรงเรียนเฮ้ยเรามาทำละครกันดีกว่าเพื่อพูดเรื่องราวเหล่านี้เพื่อแสดงออกกันมาคุณรู้สึกเสียใจคุณพูดได้ในชั้นเรียนของการละครของเรานี่คือตัวอย่างคุณตั๊กที่เราเอาพื้นที่ศิลปะครับกลับเข้ามาบอกเด็กอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีตัวเลือกนะ เมื่อคุณรู้สึกคุณมีพื้นที่ให้คุณได้ระบายออกมาและเนี่ยผมคิดว่าคือสิ่งสำคัญมากๆในระบบการศึกษาที่ประเทศไทยอาจจะหลงลืมมันไป
อืมครับเรียกว่ามันมีความละเอียดมากกว่าเรื่องของทักษะที่เราจะได้เรียนแต่มันพูดถึงเรื่องของปัญหาความเป็นอยู่อย่างเช่นมีเพื่อนคนหนึ่งโดนบุลลีหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างครูกับนักเรียน แล้วเอามาเล่าเอามาสะท้อนผ่านวิชาการละครซึ่งก็เป็นวิชาหนึ่งส่วนหนึ่งของวิชาศิลปะที่สุดท้ายเขาได้พูดคุยในสิ่งที่มันลึกซึ้งมากไปกว่าสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้จากตำราแต่มันคือสิ่งที่ความเป็นมนุษย์นี่แหละสิ่งที่เราอยู่ร่วมกันอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณตั๊กทีนี้ครับไม่จำเป็นนะครับต้องเป็นวิชาแค่ศิลปะคุณตั๊ก
อื
keyword ของผมคือ
มครับ
เด็กนะครับต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขารู้สึกอะไรเขาสามารถที่จะบอกครูได้ผ่าน
ในทุกๆวิชา
ใช่ผ่านวิชาไหนก็ได้ผ่านพื้นที่ไหนก็ได้ผ่านกิจกรรมไหนก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ใช่วันนี้ในระบบการศึกษาไทยอะครับเราหลงลืมเรื่องนี้ไปว่าโอเคพอเราสอนให้เด็กรู้จักควบคุมตัวเองแต่เราไม่ได้บอกเขาว่าบางครั้งเองไม่ต้องควบคุมก็ได้
โอ้โฮน่าสนใจมาก อืมครับ
เด็กต้องเรียนรู้และตัดสินใจที่จะทำ
แสดงออกได้
อย่างเหมาะสมแค่นี้เองคุณตั๊ก
ก็เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ว่าเวลาที่วิชาที่เอาผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่าใส่ใจในผู้เรียนเนี่ยออกแบบมาเนี่ยมันจะกลายเป็นยังไงแล้วมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทั้งครูนักเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันในพื้นที่ที่เรียกว่าโรงเรียนอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยเราพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งเรื่องฉลาดเกมโกงนะครับที่เราก็จะเห็นว่าตัวละครในหนังเนี่ยเขาต่างทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในการเรียนในการสอบในการ ในการโกงข้อสอบนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องใช้ทักษะมากกว่านั้น นอกจากแค่เรื่องของการจะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยจะต้องรู้จักที่จะทำงานกับคนอื่น ต้องใช้ทักษะอีกหลาย ๆ อย่างเลย เพื่อที่จะอยู่รอดในสังคมนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีมากที่ได้คุยกับคุณหลุยในเรื่องของเนื้อหาวิชาศิลปะ โดยหลักการที่ใส่ใจกับผู้เรียนในการที่จะออกแบบวิชาให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอยากจะคุยกับคุณหลุยต่ออีกนิดนึงทิ้งท้ายว่า แล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้ในการออกแบบวิชาเรียนอื่น ๆ หรือว่าการเรียนการสอนแบบนี้มันจะเกิดผลเปลี่ยนแปลงยังไงกับผู้เรียนหรือต่อโลกใบนี้ครับคุณหลุย
โอเคคุณตั๊กครับเป็นการสรุปที่ดีมากๆผมจะบอกอย่างนี้คุณตั๊กว่าสมมุติเรากำลังจะพูดกันถึงเรื่องของความสวยงามของโลกใบนี้คุณตั๊กเราจะพูดกันถึงความสุขเบสิกก่อนเลยความสุขมีความสุขในบนโลกใบนี้มากขึ้นทีนี้คุณตั๊ก
อืม
ผมเชื่อว่าเด็กคนคนหนึ่งอะครับไม่สามารถที่จะถ่ายทอดความสุขให้ผู้อื่นได้หรือแบ่งปันได้ถ้าเขาไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร ถ้าเขาไม่เคยได้รับความสุขเขาจะไม่สามารถแบ่งปันความสุขออกไปได้
เพราะเขาไม่รู้จักมาก่อน
ใช่เขาไม่รู้ความสุขคืออะไรทีนี้คุณตั๊กเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราคาดหวังว่าจะให้เด็กที่เรียนศิลปะเนี่ยครับ เอาศิลปะเนี่ยครับไปช่วยเหลือผู้อื่นไปทำให้มนุษย์ดีขึ้นได้ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าเกิดคุณนะครับไม่ทำให้เขาเห็นว่าศิลปะครับมันกำลังช่วยเหลือเขาให้ดีขึ้นได้ยังไง
อืมครับ
วันนี้เรากำลังพูดถึงว่าเด็กคนคนหนึ่งอะครับเขามีปัญหาเขามีความรู้สึกที่ขุ่นมัวในใจและเขาต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะได้แสดงออกในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขารู้สึกและวันนี้ครับศิลปะเข้าไปแก้ปัญหานั้นให้กับเขาสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยเด็กคนนั้นจะเข้าใจว่าวันนี้นอกจากศิลปะมันพูดถึงเรื่องของความงามและสุนทรียะแต่วันนี้ศิลปะมันยังช่วยทำให้เขาอะครับได้มีพื้นที่แสดงออกมันแก้ปัญหาให้กับเขาและคุณตั๊กรู้ไหมสิ่งดีงามสุดท้ายที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กคนนี้ครับเขาเริ่มลุกขึ้นไปทำงานศิลปะในอนาคตเขาจะมีหลักคิดนี้เพิ่มขึ้นคือนอกจากความงามแล้วเขาจะเอาศิลปะเนี่ยครับไปช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกับที่เขาเคยได้รับการช่วยเหลือตอนอยู่ที่โรงเรียนครับ
ก็เรียกว่าการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักเรื่องของปัญหา แล้วที่แน่ๆก็คือเมื่อเขาเรียนรู้แล้วว่าเขาแก้ไขปัญหาหรือว่าเขาแสดงออกสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเขาก็อาจจะนำสิ่งนั้นเนี่ยไปส่งต่อให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในสังคม หรือว่าไปทำอะไรที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ไปตลอดกาลเลยก็ได้ ผมก็เรียกว่าเป็นเนื้อหาสาระดีๆนะครับที่วันนี้คุณหลุยส์จาก By Experience เนี่ยเอามาฝากกันในรายการ Mellow Art and Culture นะครับถ้าคุณผู้ฟังคนไหนฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าโดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ถ้าฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่เพจของ Mellow 975 ก็ได้นะครับ เรารอความคิดเห็นของคุณอยู่ และสามารถกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับกับ Mellow Art and Culture ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ หรือถ้าหากว่าใครอยากจะฟังย้อนหลังก็สามารถรับฟังได้ที่ Castbox แล้วก็ Spotify หรือทาง YouTube Channel ช่อง Mellow 975 หรือ www.mellow975.mcot.net หรือทางคลื่น Mellow 975 แบบนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมตั๊กวสุวริยางกูลแล้วก็คุณหลุยส์จาก By Experience คงต้องลาไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับผู้ฟังครับ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ Mellow Art and Culture ครับเพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.